สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
ซอยชีวิตแหนะ
คอยบอดมามาครบ
นะนำหมูมาก็การ นะฮะ ก็เดี๋ยวกลัวมัน เอาหัวมาล้อตรงนี้นะฮะ
ตรงไหน
ตรงนี้เดี๋ยวต้องรูมันนี่ ก็เลยอุดรูไว้ก่อน
ตอนแรกทำไว้เพราะว่าคิดว่าจะเอาตัวใหญ่มา
ใช่ อุดรูไว้ก่อนนะ เดี๋ยวคืนนี้ก็
แต่เรานอนเฝ้าหมู
จะเอาหมู มาไว้ตรงนี้
เธอมานอนเฝ้าหมูกับน้องเธอเด้อ
ให้มาต่อยมาเฝ้าหมู
เอาบ่เอ้ยดีผัดเมื่อกี้นี่นะ
เธอมาเฝ้าเลยน้องเธอ
มันนี่กับมีตัง
หืม
มันนี่กับมีตัง
เหรอ
อีสอย
เฮ้ย
ตัวผู้ชื่อมีตัง ตัวเมียชื่อมันนี่
ตัวผู้ซื้อบักเดตัวนี้ซื้ออีต่อย
พูดไม่พอ อะไรคือการที่ผู้หนึงดันออกมาอีกผู้หนึงก็ดันเข้าไป
ตรงนี้เดี๋ยวมัน เอาขามันขึ้นมา ต้อง อุดไว้ก่อน
ค่ะ
ฮะ
มันมีได้สูงปานนั้นได้พอ
ตั้งนั่ง
หมูแค่เนาะ
มันโหลดต่ำเลยได้หมูพอ
พูดบุรี
ไม่ได้บูลลี่แต่มันคือความเป็นจริง
ไว้ก่อน
หมูก็ตลกพูด
อันนั้นเราบอก
อันตัวหลังพ่อพุ่นดิ
ได้ไหมเราบอก อ่ะไปเอาหมูมาทีนี้
ไปเอาหมู
ไปแบะหมูเฮา
อ่ะ อันนี้กั้น มันสิมีลมบ่พอ
มันมีดุดหมา
กั้นไว้ก่อนบ่
มันมีดุดหมูนี่นะ ตั้ง มันมีดื้อตรงนี้หมู
มันดื้อแล้วมันเอาอยู่บ่ฮะน่ะ
อยู่ มันมีดุดดอกหมูนี่นะหมูน้อยมันมีดุดมันมีได้แห้งดุดมันใหญ่เลยเออ
เจ้าอย่าว่ามันดุดเคาะหมดมือมือเนี่ย
ดุดมันไม่ได้แห้งดุดปานนั้นมันน้อย มันไม่ได้แห้งดันกว่านั้นดอก
มันแห้งอยู่เลยเหรอ และมีเลยมีความมีอันเกาหลีในตอดค่ะ
โอ้ยเนาะ
ส่วน ไปข้างนั้นข้างนี้
นึกว่าตัวเฮา
ตอดแล้ว
มาสิครับพี่ นะ
ยึดชื่อไปเบิ้ลเบิ้ลของ
หมดละ
เอาบอกให้ผมใจ
เรียกมีพ่อก็
มานี่มานี่ เอาของใจตอนแรกอ่ะมันอยู่เนี้ย มันอยู่ตรงเนี้ย
มีพ่อ
ตู้มันพี่
นะ พ่อบอกว่าต้องแยกออกจากกัน นะ เพราะว่าหมูอันนี้มัน
มันก็ไม่มีเพื่อนสิ
มันเคี้ยวแต่น้อย
มันก็ไม่มีเพื่อนสิ
ไม่เป็นไร
โอ้เงียวเลยเปิ้ล
อ้าว
ขี้จะเงียว
นิ้ว น้องถ่ายเลย
ต้องหา ชามหาอะไรมา
เอากงเอาไปหาล้างค่ะ ไปไว้หน่อไม้ซอสพี่ป่ะ
เออยุงกัด
พี่อย่าเกือบ
นี่
กล้องนี้ได้ใช่ป่ะ
นะครับพี่น้อง ไม่ เอาใส่น้ำมา ให้ ไอ ตัวนี้นี่พ่อพันธุ์นี่ แยกกันนะครับพี่น้องนะเพราะว่า พ่อโทรมานะครับ บอก ให้แยกนะครับ หมูนี่มันเคี้ยวแต่น้อยนะฮะ โอ้มันร้องหากันนะนี่ โอ้ได้บ้านใหม่แล้วนะครับ นี่
อยู่บ้านล้างโตไอโออา
พี่น้องเอ๋ย เอาน้ำมาให้ ไม่มีที่ นั่นเนาะ อ่ะถือ นี่นะครับพี่น้อง กลัวจะ สมุนแล้วนะต้องเฝ้าดูระวังนะฮะ โอ้มันร้องหากันเนี่ยไม่รู้ <laughs> ไม่สมเลยเนาะ
ครับ
ไม่สมกับคอกใหม่เลย นะตัวเล็กๆนะแต่คอกใหญ่
พ่อดู แต่
นะก็กั้นไว้แบบนี้ก่อนนะ FC เดี๋ยวจะก่ออิฐนะฮะเวลาว่างๆเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปก่ออิฐนะฮะ ขึ้นมานะครับ
เมื่อกี้เต็มเลยนะ
เออ ธรรมดา มันก็ตื่น นี่ตัวนี้ตัวผู้นะฮะ พ่อพันธุ์ ตัวนู้นแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็อาทิตย์หนึ่ง โอ้ กินแล้วถ่ายออก กินแล้วถ่ายออกนะฮะ <laughs> มันจะออกไอเดีย ถ้าก้อนอิฐนะ ไปเอาก้อนอิฐมาอีกไป มาปิดด้านในไป ถ้าก้อนอิฐก้อนนั้นล้มนะ มันออกได้นะ
เอาตัวนั้นมาไว้ตัวนี้
ไม่ได้ บางทีมันล้มเลย มันต้องสองชั้น มันร้องหากันเห็นไหมนี่ <laughs> เห็นไหม ได้ไหมก้อนอิฐ โอ้ย ไอ้เจ้าร่อน นี่แหละตัวสำคัญ ตัวสำคัญนะครับพี่น้อง ต้องอุด ต้องอุด ไม่ได้ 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 เดี๋ยวอุดนะฮะ FC เดี๋ยวจะอุดรูเนาะ รูด้านล่างก็อุดแล้วนะฮะ FC นะ เหลือ นี่ด้านกลาง ตรงกลางก็จะอุดนะฮะ เอาเข้าไปลูก เดี๋ยวไปอุด อุดดู นั่นแหละ เอาตั้งๆ แม่ โอ้ มันก็กลัว มันกลัว เอาแค่นั้นก่อน แค่นั้นก่อน เดี๋ยวตอนเย็นนี้มาดู ไป โอเคครับพี่น้อง นี่สมุน โอ้ย เดี๋ยวอุด เดี๋ยวอุดนะ ไม่ได้ ไม่ได้นะ ผสมปูนแล้วนะครับพี่น้อง ออกไป ออกไป นี่ มันมาดูเนาะทุกท่าน ดูเท่านี้ไม่เป็นไร อันนี้มันห่างเกินไปเนาะ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ